อันนั้นคือรถน้องใช่ไหม
รถน้องค่ะ
น้องนักเรียนหญิง3คนนะฮะเป็นเพื่อนกันครับนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์กันไปปรากฏว่าไปประสบเหตุถูกรถยนต์พุ่งชนนะครับประสานงาเสียชีวิตคุณได้ยินใช่ไหมทางฝั่งนู้นเนี่ยเขามีการอ้างว่ารถของน้องเนี่ย
ใช่ค่ะ
เซเข้าไปในทางของเขา
ใช่ค่ะเขาบอกว่าน้องเล่นกันแล้วก็เลยเซไปหารถเขา
ใช่ค่ะ
คุณเชื่ออย่างนั้นไหม
ไม่เชื่อค่ะ
ไม่เชื่อใช่เนี่ยค่ะอย่างนี้
เนี่ยค่ะพี่หนุ่ม
น้องขาดครึ่งตัวเลย
ต้องไปเลยนะคะพี่หนุ่ม
ขาดครึ่งอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ
น้องอายุเท่าไหร่นะครับ
อายุ13ค่ะ
13เท่านั้นเองโถไอ้ลูกทุกคน13หมดใช่ไหม
หนู12
12เองเหรอขอโทษนะคือบ้านของน้องคุณพ่ออยู่ที่บ้านแหลม
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะแล้วไอ้ที่ชนกันเนี่ยอยู่ที่ไหน
ท่าแรงครับ
ท่าแรงนะจุดนั้นมันเป็นอะไรฮะบริเวณนั้นถนนเป็นยังไง
มันเป็นข้างๆเป็นนาข้าวค่ะ
ที่ว่าสวนเลนกัน
ถนนที่ว่าสวนเลนกันเพราะว่าถนนมันก็ไม่ได้ใหญ่อะค่ะ
เอาทีละคนนะ ขออนุญาตจะเปิดภาพถนนบริเวณนั้น
ได้ค่ะ
ได้
ยินดีนะครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ยินดี
ผมต้องกราบขออภัยถ้าเกิดว่าผมเปิดมาแล้วไปกระทบกระเทือนความรู้สึก
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่แต่ละท่านนะครับผมขอโทษด้วยนะครับถนนนี้นะ
ใช่ค่ะมันจะเป็น
เลยไปอีก
เป็นถนนที่สวนเลนกันไปมานะครับ
ใช่ใช่
เป็นสองเลนนี้นะครับ อันนั้นคือรถน้องใช่ไหม
รถน้องค่ะ
ใช่ค่ะ
9:45นะครับอันนี้ผ่านตรงจุดนี้เลยจุดนี้ไปไกลไหมฮะถึงจะไปประสบเหตุ
ไม่ไกลค่ะ
ประมาณ500เมตรมันก็มีรถคันหนึ่งพุ่งชนประสานงาแต่ทีเนี้ยหลังจากนั้นเนี่ยทางฝั่งของตัว คนที่เป็นคู่กรณีกับเราเนี่ยคนที่ชนเนี่ยเขาว่ายังไงบ้าง
เขามา
เจอวันนั้นไหม
เจอวันที่15วันนั้นไม่เจอค่ะพี่
ไม่เจอนะได้มีใครเจอเขาวันนั้นไหม
ไม่เจอ
ไม่เลย
ไม่เจอนะฮะคือตำแหน่งเขาเป็นอะไรนะตอนนั้นที่เราที่ทราบ
อบต.กองช่าง
อบต.
กองช่างค่ะ
กองช่าง
ใช่
รถที่ชนคือรถ
BYD สีขาว
สีขาว
ขาวค่ะ
เขาไปกัน2คนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
สามีภรรยานะเป็นอบต.กองช่างนะฮะก็คือรับราชการเนี่ยแหละวันนั้นเนี่ยคือเขาอยู่ที่เกิดเหตุไหมหรือเขาไปแล้ว
เขาว่าคนชนไปโรงพักแล้ว
ทีนี้เนี่ยก็คือตอนนั้นไม่มีใครได้คุยเลย ถูกไหมฮะแล้วมาเจออีกทีวันที่15
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
15เขาว่ายังไง
ใช่ 15เขาบอกว่าเขามาพร้อมเงินเขาบอกว่า20,000ช่วยในเรื่องงานศพ แล้วเขาก็พูดมาเขาพูดมาแค่ว่า ผมเสียใจผมขอโทษ พูดแค่นี้พร้อมเงิน20,000ที่มาให้หนู ทุกคนสามแม่ได้เท่ากันหมด
เขาพูดกับคุณยังไงบ้างพ่อ
แบบนี้เลยครับ
เหมือนอย่างนี้เลย
ใช่
พูดพร้อมๆกันแล้วก็ยืนอยู่พร้อมๆกัน3คนใช่ไหม
ใช่ครับไปพร้อมกันเลย
เขาไปงานส่งงานศพอะไรไหม
ไปขอเขามา
ใช่
ไปขอขมานะโอเค
แต่ทางหนูไม่ให้ไป
คือศพเนี่ยแยกแต่ละวัด
แยกคนละวัดใช่
ใช่ครับ
ทางคดีเป็นยังไงผมถามทางคดีเลยแล้วกัน
ทางคดีตอนนี้ยังเงียบอยู่มีแต่ว่าตำรวจบอกว่ารอให้หนูรอให้หนูรอ ให้หนูรอยังไม่ได้สรุป
ตำรวจที่
ที่สภ.บ้านแหลมค่ะ
ซึ่งคดีนี้พวกหนูก็ต้องตามเองเดินเองแบบ คอยจี้เขาอะ
ก็ซึ่งตอนนี้คือเขาบอกว่ากล้องอ่ะกล้องที่วัดความเร็วอ่ะคันที่ว่าชนอ่ะเขาต้องส่งไปที่ประเทศจีน เขาบอกให้พวกหนูรอถึง 4-5 เดือนอ่ะหนูถามว่า 4-5 เดือนนี่รอคือเรื่องมันจะไม่เงียบหรอ
ใช่
กล้องหน้ารถเขาก็ไม่มีใช่ไหม
กล้องไม่มีค่ะ
รถคันนี้ ตอนนี้เขาอยู่ในเลนของน้องถูกไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
นี่คือกินเข้ามาในเลนของน้องเขา
ใช่ค่ะ
น้องอยู่ในเลนนี้ถูกไหม
ถูกค่ะ
รถเขาเบียดเข้ามาในเลนนี้เอง
ใช่
ใช่
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เขาอ้างว่าน้องเนี่ยขับรถเซเข้าไปในเลนของเขา
ใช่
ใช่ค่ะ
น้องขับรถเล่นกันมา
คุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมฮะ คือทางนู้นเนี่ยขับมา
ค่ะ
วืบอยู่เลนนี้ มาอย่างนี้น้องมาอย่างนี้
ค่ะ
จริงๆมันต้องสวนกันอย่างนี้ถูกไหม
ถูกค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันน่ะ
เขาบอกว่าน้อง
คนที่ขับคันนี้เขาอ้างว่าน้องเนี่ย
เข้าไปหา
เล่นกัน
ค่ะ
เล่นกันแล้วรถเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในเลนเขา
ค่ะ
เขาไม่เห็น เขาก็เลยชนเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาบอกเขาไม่เห็น
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาไม่เห็นแล้วเขารู้ได้ไงน้องเล่นกันอันนี้ผมสับสนจริงผมงง
ใช่
แต่อันนี้ไม่ได้ไปกล่าวหาเขานะต้องบอกก่อนไม่ได้กล่าวหาเขาเพียงแต่ว่าคำพูดของเขาที่พูดออกมาเนี่ย มันทำให้เราเกิดความสงสัยอ่ะวันนี้ รถทั้งสองคันเนี่ย ถูกลากไปอยู่ที่สภ.ถูกไหม
ใช่ค่ะ
สภ.ก็คือสภ.บ้านแหลม
บ้านแหลม
โอเค ปัจจุบันเนี้ยคุณยืนยันใช่ไหมรถมันหายไปคัน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ยังไงรถก็ควรจะต้องอยู่ที่สภ.
ควรจะอยู่ครับจนกว่าจะจบกระบวนการ
ยืนยันไหมว่ารถไม่อยู่ที่สภ.
ยืนยันค่ะ
ยืนยันค่ะ
ยืนยันใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้คืออะไรฮะขอเป็นภาพกว้างฮะ
อันนี้คือภาพรถน้องค่ะใช่เนี่ยค่ะอย่างนี้ต้องขาดต้องตัวเลย
ขาดครึ่งอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่มันต้องแรงมากนะมันถึงได้เป็นแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
นี่ต้องมาเร็วมากนะ
ที่สำคัญเนี่ยในที่เกิดเหตุเนี่ยหลังจากพนักงานสอบสวนรับแจ้งเนี่ยจะต้องไปที่เกิดเหตุและทำแผนที่ถ่ายรูปพยานหลักฐานทั้งหมดจะมีรอยเบรกมีร่องรอยต่างๆเนี่ยพอถอต้องลงณวันนั้น
มีรอยเบรกไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีรอยเบรกเลยนะอ๋อนี่เข้ามานี่เต็มเลนเหมือนกันนะ
เข้ามา
ใช่ครับ
อยู่ในเส้นเหลืองเข้ามาในเส้นเหลืองเลย
ใช่ค่ะ
และข้างหลังนั้นไม่มีรอยเบรกนะ
มีรอย เหมือนรอยขูดตรงที่ศพน้องหมิวแค่นั้นค่ะแล้วก็อีกที่เป็นประเด็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งหนูกลัวคือว่า ศพน้อง น้องแก้มอะค่ะเขากระเด็นไปตรงนู้นแล้วมันจะมีรอยถนนขูดอะค่ะ อยู่ตรงนั้นด้วย
อันนี้มองจากท้ายรถนะฮะ
ใช่
อันนี้มองจากท้ายรถเข้าไป
ใช่ใช่
ถนนมันอย่างเงี้ยมีเส้นเหลืองอยู่ตรงกลางเห็นไหมฮะ
ใช่ค่ะ
รถคันขาวไปอยู่ทางขวา
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะครับแล้วก็ ส่วนทางฝั่งนี้ไม่มีรอยเบรกเลยตามที่ทางฝั่งของครอบครัวเขาบอก
ครับ
ครับผู้กำกับครับรบกวนครับเหตุการณ์ครั้งนี้นี่มันยังไงกันแน่ครับเพราะว่าทางฝั่งนี้เขารู้ว่าเขาไม่เป็นธรรมเลย
ภาพที่เกิดเหตุก็คือภาพที่เกิดจากการไลฟ์สดเนี่ยเราจะเห็นว่ารถยนต์อยู่ในช่องของ มอเตอร์ไซค์ถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าเราดูองค์ประกอบจากจุดเกิดเหตุหรือจุดอื่นพวก
ครับ
จุดชนหรือจุด ตกของเศษวัสดุนะครับ ทีนี้ตอนแรกเราก็แปลกใจเหมือนกันว่าน้องศรีประภัยครับตกอยู่ในเขามาเสียชีวิตอยู่ในช่องของรถยนต์แล้วปรากฏว่าช่องรถยนต์มันมีรอยครูด ของเศษวัสดุ แล้วเรานับจากจุดที่น้องศรีประภัยกระเด็นมาห่างมาจากรถยนต์นะครับ21 เมตรซึ่งมันไกลค่อนข้างไกลมากๆ ครับทีนี้ปรากฏว่าเราไปดูเราได้คลิปมาตัวหนึ่งครับเป็นคลิปที่ผู้ขับขี่ด้านหลังเนี่ย ขับรถตามมาแล้วเอา โทรศัพท์ถ่ายไว้ได้แล้วก็ส่งมาให้เรา คือมันแสดงถึงจุดชนนะครับแต่ว่าในที่เกิดเหตุตรงนั้นเนี่ยอาจจะด้วยการจูงใจของผู้ที่ไลฟ์สดว่าจุดชนอยู่ตรงนี้ซึ่งทำให้น้องไขว้เขวแต่ว่าจุดชนแล้วจริงๆไม่ใช่จุดนั้นครับ
เคยต้องบอกว่ามันชนมาก่อนหน้านั้นถูกไหมฮะ
ใช่ครับเอาตามคำให้การของผู้ขับขี่รถยนต์นะฮะ ผู้ขี่รถยนต์เนี่ยเขาอ้างว่าเขาขับรถมาตามถนนมาจากท่าแล้งเพื่อมุ่งไปทางบ้านแหลม แล้วมีน้องขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เป๋มาทางเขา
ครับ
เขาก็เลยหักหลบไปทางขวา ทีนี้เขาหลบไม่พ้นรถก็เลยชน ทางซ้ายมือก็คือรถชนทางซ้ายมือแล้วรถยนต์น่ะก็เป๋ไปเข้าไปในเลนของรถ มอเตอร์ไซค์แล้วก็จอดอยู่ตรงนั้นตามภาพที่ปรากฏในสื่อครับเคสเนี้ยหนึ่งก็คือเราต้องการพิสูจน์2ประเด็นจุดชนมันอยู่ตรงไหน2ก็คือว่าผู้ขับขี่ใช้ความเร็วเท่าไหร่
คือผู้กำกับกำลังจะบอกว่ารถเก๋งอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
มอไซค์มาจากนี่นะฮะมาจากนี่นะครับแต่ปรากฏว่ามอไซค์เนี่ยเอ็นเข้าไปในนี่แล้วมาอยู่นี่แล้วชนซ้าย
ครับ ครับ
นี่เลยนะฮะ
ครับ
จากนี่นะข้ามมานี่ออกนี่ชนซ้ายรถเก๋งก็เลยลากเข้านี่ออกมานี่รถเก๋งก็มาจอดอยู่ในนี้ถูกไหมครับ
ครับใช่ครับอันนี้คือคำกล่าวอ้างของรถยนต์ซึ่งเราก็มีที่ในการพิสูจน์ว่ามันเป็นตามนั้นจริงหรือไม่ปรากฏว่าเราได้คลิปล่าสุดปกติแล้วเวลารถมันชนกันนะครับมันจะมีการปะทะกันของรถเพราะนั้นเศษวัสดุมันจะตกอยู่ตรงนั้นจุดชนตรงนั้นจุดที่รถหยุดและจุดสุดท้ายไม่ใช่จุดที่ชนกันซึ่งจุดชนเนี่ยมันมีพยานหลักฐานว่าจุดชนน่ะชนอยู่ในเลนของรถยนต์นะครับก็คือมันจะมีรอยครูดและมีรอยเศษวัสดุนะครับก็คือจุดที่น้อง ศรีประภัยเสียชีวิตนะครับนั่นคือจุดที่เราพบว่ามีพยานหลักฐานที่ชี้ชัดว่าตรงนี้เป็นจุดชนจุดแรกคืออย่างนี้ครับจุดชนเนี่ยมันเราพิสูจน์สมมติฐานเรามีอยู่2จุด
ร้อย
ครับ
จุดแรกก็คือจุดที่ออกตามสื่อก็คือจุดที่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในเลนขวา
ครับ
แล้วเข้าไปในเลนขวาแล้วไปชนรถยนต์นี่คือสมมติฐานแรกที่เราคิด แต่ทีนี้มันก็มีข้อขัดแย้งคือว่าหนึ่งก็คือตัวน้องศรีประภัยตกลงมาเสียชีวิตไกลมากห่างจากจุดนั้น21 เมตร
ฮะ
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้สองก็คือแล้วรอยครูดที่เกิดขึ้น ณจุดที่น้องศรีประภัยเสียชีวิตรวมถึงจะมีเศษวัสดุที่ตกมาตามทางตั้งแต่จุดนั้นไปถึงจุดด้านหลังรถยนต์เนี่ยต้องบอกว่าเศษวัสดุตรงนี้มันมาจากไหน
ครับ
เพราะฉะนั้นสมมติฐานแรกเนี่ยเราก็เลยคิดว่าไม่น่าจะใช่
ผม ครับ ครับ
ปรากฏว่าพอดีผมไม่ได้ส่งคลิปให้มันมีผมมีคลิปอยู่ตัวหนึ่งเลยที่ผู้ขับขี่ด้านหลังเนี่ยเขาส่งมาให้ดูซึ่งมันแสดงถึงจุดชนชัดเลยว่ามันจะมีเศษวัสดุที่ตกระหว่างตั้งแต่ตัวที่น้องศรีประภัยได้เสียชีวิตไล่ยาวไปถึงจุดจนถึงหลัง
คือคุณผู้ชมดูอันนี้นะผมอธิบายให้คุณฟังผมเห็นจากภาพเนี่ยผมจะอธิบายแบบนี้แล้วกันรถที่ชนเนี่ยจอดอยู่ตรงนี้นะ จอดตรงนี้นะฮะอันนี้คือฝั่งขามาอย่างนี้นะ นี่ไปอย่างนี้นะฮะรถเนี่ยอยู่ตรงนี้ นี่ด้านหน้ารถอยู่นี่นะ ทีเนี้ยประเด็นคือผู้กำกับท่านบอกว่า มันมีเศษของเนี่ยเมื่อกี้ผมดูแล้วนะเศษของอ่ะมันตกอยู่ตรงนี้ เกลื่อนตรงนี้ แล้วมีร่างของน้องอ่ะอยู่ตรงนี้ ร่างน้องอยู่นี่เลย อยู่ฝั่งที่จะไปอย่างเงี้ย เนี่ยแต่น้องอยู่ฝั่งนี้เลยอยู่ติดนี่เลย คือน้องมาจากนี่ผู้กำกับเขากำลังจะบอกว่า แสดงว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ย มันกินเข้ามาในเลนนี้เลนของรถ BYD เนี่ยแล้วกินเข้ามาจนเกือบจะตกไหลถนนเลย แล้วไปโดนชนตัวน้องคนแรกเนี่ยกระเด็นตกมานี่ก่อนติดไหลทาง แล้วก็เป็นของตกอยู่ตามพื้นแล้วรถเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นน่ะผู้กำกับก็บอกว่าจุดชนเนี่ยน่าจะเกิดจากตรงนี้แหละ ช่วงนี้จุดชนเนี่ยจุดชนตรงนี้ หลังจากนั้นรถมันไหลไปทำให้แบบมีเศษของเนี่ยหล่นอยู่ แล้วมาอยู่ตรงนี้เข้ามาเลนนี้ แล้วตัวน้องที่เหลือก็จะอยู่แถวๆนี้พอลากมา ประมาณอย่างนี้ พูดง่ายๆเหมือนกับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเข้าไปตัดหน้ารถยนต์แล้วเข้าไปเกือบถึงไหล่ทางข้างนี้เลย
ครับ
จากเนี่ยเข้ามานี่เลยนะ จะหมดเลนอยู่แล้วอ่ะ พี่หมีก็เลยสงสัยว่า ไปยังไงแบบนั้น
ครับเป็นไปได้ยังไงฮะมีข้อสงสัย
แล้วตา คนขับรถบอกอีกบอกว่าเห็นเขาเล่นกัน
ครับ
ครับ
เราเนื่องจากว่า ในพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยมีคนอยู่แค่5คนแล้วก็เสียชีวิต3 อีก2คนเป็นผู้ที่มากับรถยนต์ในการที่เราจะให้ความเป็นธรรมกับญาติพี่น้องแล้วก็ตัวน้องเองเนี่ยนะครับเราก็ต้องหาข้อพิรุธข้อสงสัยต่างๆว่าโดยวิญญูชนเนี่ยจะเป็นไปได้หรือไม่ทีนี้เนี่ยจากที่ท่านผู้กำกับสรุปเนี่ยก็คือว่ามีดูจากรอยครูดแล้วก็ดูจาก
ครับ อ๋อครับ ครับ
วัสดุของรถเนี่ยที่อยู่ตรงจุดนั้นก็เลยเป็นข้อสันนิษฐานว่า น้องน่าจะเข้าไปในจุดของรถคันนั้นซึ่ง
ใช่ครับ
ในสมมติฐานดังกล่าวเนี่ยมันก็มีข้อโต้แย้งว่าแล้วถ้าชนในเลนของน้องแล้วก็มีการวัสดุกระเด็นไปฝั่งนู้นแล้วรถก็เฉเข้ามาในเลนของน้อง เฉออกไปในฝั่งนั้นแล้วก็เฉเข้ามาในเลนของน้อง มันก็เป็นสมมติฐานที่จะเป็นไปได้หรือไม่ในทางนิติวิทยาศาสตร์แค่นั้นเองครับ
แล้วเราอีกอย่างก็คือว่าทำไมตัวน้องศรีประภัยซึ่งเสียชีวิตห่างจากจุดแรกถึง21เมตรเนี่ยค่อนข้างไกล ซึ่งตัวน้องถ้าเราดูกล้องวงจรปิดก็คือจะมีน้องระวินพรเป็นคนขับ น้องกนกวรรณเป็นคนซ้อนกลาง แล้วน้องศรีประภัยเป็นคนซ้อนท้าย ซึ่งน้องศรีประภัยตัวค่อนข้างใหญ่ นะครับตัวค่อนข้างใหญ่เพราะนั้นการที่น้องศรีประภัยถ้าเกิดว่าสมมติฐานจุดชนนะรถยนต์จอดณจุดสุดท้ายเนี่ย น้องศรีประภัยจะไม่มีมันเป็นไปได้น้อยมากนะครับที่จะกระเด็นมาถึงขนาดนี้ แล้วเศษวัสดุที่มันตกตั้งแต่จุดที่น้องศรีประภัยชน ลากยาวมีเศษวัสดุเกลี่ยจน ไปถึงท้ายรถยนต์รวมถึงรอยครูดที่บนถนนเนี่ย มันก็ตอบไม่ได้ว่าถ้าจุดชนอยู่ตรงเนี้ยแล้วทำไมเศษวัสดุของรถยนต์และมอเตอร์ไซค์มันถึงตกอยู่ในช่องของเลนรถยนต์นะครับ
รถเห็นไหมอย่างที่ผมว่าได้ดูอะรถ BYD เนี่ยไปอยู่ในเลนของน้องอยู่ขวามือ จุดที่ผมกลับบอกก็คือรอยชนน่าจะเป็นจุดนี้ที่มีสีขาวอยู่ที่ถนนอันนี้คือเลนของทาง BYD ที่เขาขับพุ่งขึ้นไปทางนู้นก็คือจะไปทางบ้านแหลม แล้วเหมือนกับเศษซากไปตกอยู่ใน จังหวะนี้ เห็นไหมฮะ ผู้กำกับก็เลยมองว่าน่าจะชนจากตรงนี้แล้วรถเข้าไปอยู่ในนู้น แต่ตรงผู้ชายสีน้ำเงินเนี่ยเสื้อน้ำเงินคุณผู้ชมครับมันจะมีร่างของตัวน้องใยไหมเนี่ยอยู่ข้างซ้าย ริมขอบถนนเลย แล้วก็ที่ขาวๆหลังรถเห็นไหมฮะที่บังไว้อันนั้นคืออีกหนึ่งร่าง เนี่ยครับ ประมาณนี้ที่ผู้กำกับก็เลยบอกว่า เขาน่าจะชนในฝั่งของตัว BYD เพราะมันมีเศษ
ครับ
ข้าวของกระจัดกระจายอยู่ตรงนี้ อะไรต่างๆนานาแล้วรถถึงจะเข้าไปในนู้นมันเข้าไปตรงเป๊ะเหมือนกันนะ
ตรงนะ
เข้าไปตรงเลยนะ
อันนี้ผมก็ถามเขาเหมือนกันเขาบอกว่า พอชนปุ๊บเนี่ยแล้วก็ถุงลมแตกเขาก็ไม่รู้แล้วอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่า รถมันตรงได้ยังไงนะครับลมไม่แตกแต่หน้าที่ของเราก็คือว่าเราจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าจุดชนอยู่ตรงไหนแล้วรถใช้ความเร็วเท่าไหร่เพื่อในการพิสูจน์ว่าวินิจฉัยว่าคดีจราจรตรงนี้ใครมีสิทธิในการใช้ทางที่เดียวกันและใครเป็นฝ่ายประมาท
ขออนุญาตครับทีนี้ในมุมของรถเองเนี่ยจริงๆแล้วคือเราต้องเอาไปที่ BYD ถูกไหมฮะ
ใช่ครับก็คือเราอย่างที่ผมว่าพิสูจน์2ประเด็นคือ1จุดชนอยู่ตรงไหน2ใช้ความเร็วเท่าไหร่รถยนต์คันนี้ตอนนี้อยู่ที่ BYD ชะอำครับเพราะว่าเราจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ย เขาถอดของเราถอดเองไม่ได้เราไม่มีความสามารถในการถอดก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจากสำนักงานใหญ่อะถอดกล่องตัวนี้ออกเพื่อส่งไปที่ประเทศจีน ถึงแม้ว่ามันพิสูจน์ได้ช้าผลมันจะช้าแต่ว่าในเรื่องของสำนวนการสอบสวนเนี่ยถ้ามันช้าเกินไปอย่างเงี้ยแต่มันมีหลักฐานอื่นๆที่พิสูจน์ว่า คนขับรถยนต์ค่อนข้างที่ใช้ความเร็วมากๆเพราะว่าถ้าเขาขับรถมาด้วยความเร็วพอสมควรเนี่ยความเสียหายจะไม่เกิดมากขนาดนี้ และเขาเป็นคนให้การว่าเขาเห็นมาแต่ไกลแสดงว่าเขาน่าจะต้องชะลอรถอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเกิดความเสียหายครั้งนี้ก็แสดงว่าความเร็วเนี่ยค่อนข้างที่จะพอสมควร
ถามจริงตอนแรกที่ไม่มาออกรายการโหนกระแสตั้งแต่ครั้งแรกเลยเพราะอะไร
กลัวค่ะพอดีว่าเขาพูดกันต่อๆมาแล้วก็เข้าหูหนูว่าประมาณว่าถ้าเกิด ยังอยากอยู่ที่เพชรบุรีต่อนะแบบ ก็ไม่ต้องไปออกหรอกถ้าไปออกแล้วเดี๋ยวจะกลัวว่าจะอยู่เพชรบุรีไม่ได้ก็เลยกลัวกันก็เลยคุยกับทางแม่แม่เขา
อ๋อบอกถ้าเกิดมาออกรายการอ่ะจะอยู่เพชรบุรีไม่ได้
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วใครเป็นคนมาพูด
เขาฟังกันมาอีกทีนึง
เอาคนคนหนึ่งแล้วกัน
ใช่ค่ะ
คนคนหนึ่งไม่กล้าเอ่ยชื่อเขาโอเคแม่อยากจะพูดอีก
ใช่ค่ะ
แค่อยากไม่รู้จะพูดอะไรพูดไม่ถูก เพราะว่าหนูเสียหายหนูเสียใจ ไม่ควรอะคุณไม่ควรที่จะทำแบบนี้คุณควรที่จะออกมาคุยกับเราตั้งแต่แรกทำไมต้องรอให้สื่อมาทำไมต้องรอให้ทุกอย่างดังทำไมต้องรอทำไมต้องรอเพราะเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะหนูเป็นชาวบ้านธรรมดาเหรอหนูจะต้องมานั่งรอรอรออยู่อย่างเงี้ย ถ้าวันนี้หนูไม่มาหาพี่หนุ่มหนูไม่ได้มาโหนกระแส คุณจะออกมาพูดไหมหลักฐานจะปรากฏไหมอะไรไหม หนูอยากพูดแค่นี้
อ้าวแล้วตำรวจก็ไม่ได้ให้ดูเหรอพวกเนี้ย
ไม่ได้ให้ดูเลยค่ะ
ไม่มี
ยัง
อ้าวเฮ้ย
หนูไม่ได้รู้อะไรเลย
จริงๆยังไม่ได้ให้ดูอะไรเลยค่ะ
หนูไม่ได้รู้อะไรกันเลยเนี่ยหนูเพิ่งเห็นในรายการพี่หนุ่มเลยว่าเหตุการณ์อย่างนี้นะ มันมาแบบนี้นะแบบนี้นะ
พี่หนุ่มครับเรื่องนี้มันผมเรียนให้ทราบครับว่ามันมีขั้นตอนของตำรวจอยู่ครับเพราะว่ามันมีระเบียบชนิดหนึ่งเรียกว่าระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 419/56 ก็คือว่าในคดีจราจรที่เกี่ยวกับคดีอาญาเนี่ยและคดีอื่นนะครับเขาจะมีระยะเวลาการทำงานอยู่3ช่วงครับ
อืม
ช่วงที่1ก็คือเขาต้องรายงานผลคดีภายใน30วันเป็นหนังสือให้กับผู้เสียหายทราบ
ครับ
2ภายใน60วันว่าเขาดำเนินการอย่างไรและ3หลังจากฟ้องไปที่พนักงานอัยการเขาจะรายงานมาที่เราเป็นหนังสือ3ครั้งครับเนื่องจากว่าเรื่องที่เกิดขึ้นวันที่11มกราคมจนปัจจุบันเนี่ยยังไม่ครบ30วันยังอยู่ในเงื่อนไขที่ตำรวจยังทำงานได้อยู่ครับผม ครับ30วันเขาต้องรายงานเป็นหนังสือครับ
หนูเข้าใจแต่มนุษยธรรมเขาต้องมีมั่งออกมาคุยกับพวกหนูบ้าง
ครับ เข้าใจครับผม
ไม่ใช่ว่ารอตำรวจเชิญเขาถึงจะมาเขาบอกเขาป้องกันตัวเองแล้วลูกหนูล่ะ
เขาอาจ จะต้องติด
หนูเสียหายไปหนูเสียไปแบบเนี้ย ลูกหนูล่ะลูกหนูป้องกันยังไง ในเมื่อ5คนตายไปแล้ว3 2คนพูดได้แค่2คน
อืม
วันเกิดเหตุก็ไม่เห็นจะมีที่ลงคลิปไม่เห็นจะลงมาดูน้องหมดเลยไม่มีใครลงมาดูน้องเลยดูแลแต่ตัวเอง2คนผัวเมียตัวเองทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้เจ็บได้ปวดอะไรเลยแต่น้องอะคือนอนตรงนั้นแล้วสิ้นอยู่ตรงนั้นแล้วทำไมคุณจิตใจคุณทำด้วยอะไร
หมายความว่าไงเขาไม่ได้มาดูคืออะไร
เขาไม่ได้เดินมาดูว่าเด็กเนี่ยเป็นอะไรตรงนั้นคือเขาเอาตัวรอดเขายืนอยู่ตรงนั้นแล้วเหมือนกับ
ไปเลย
ที่หนูดูคลิปนะเพราะหนูไม่ได้อยู่เหตุการณ์ตั้งแต่แรกหนูดูคลิปคือเขามีคนมาช่วยเขาลงจากรถ แล้วเขาก็ไปยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่เขาไม่ได้เดินมาดูว่าน้องเนี่ยสิ้นแล้วตายแล้วอยู่ตรงนั้นเลยพี่เขาไม่ได้เดินมาดูเลยเขาไม่ได้มีจิตใจใยดีอะไรกับน้องเลย